คนเรา <laughs> คนเราถ้าดวงไม่ดีนะ ถ้าดวงถ้าดวงไม่ดีอ่ะ ถ้าดวงไม่ดีอ่ะคนมาคอยจับผิดจับอะไรนะ เราต้องนั่งให้เป็นต้องเช็คจิตพวกมันให้ได้ เข้าใจไหม การที่เราไปออกทีวีบ่อยๆนะ ไปออกทีวีบ่อยๆก็ไม่ดี รู้ไหม บางคนก็หมั่นไส้บางคนก็ไม่มีใครหมั่นไส้เจ้าที่อ่ะ ก่อนไปอ่ะเจ้าที่เนี่ยถ้าเจ้าที่แรงช่องสามเจ้าที่แรง เจ้าที่แรง ก่อนจะทำอะไรอ่ะ ต้องคิดพิจารณาให้ดี บางทีฉันก็ ฉันไม่มีอารมณ์อะไรหรอกอารมณ์นอกจากด่าทักษิณทำไมฉันถึงด่าทักษิณว่าเพราะฉันเช็คจิตทักษิณได้ ไอ้พวกรัฐมนตรีทั้งหลายอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องไปกลัวมันหรอกมันแค่คนเฉยๆ บางคนว่าโอ๊ยพูดอย่างนั้นไม่กลัวถามกลัวไหมอ่ะถามทักษิณผิดไหมผิด ทักษิณโกงชาติไหมโกง ลามมาเป็นกี่รอบกี่รอบทักษิณก็ยังทำตัวอย่างนี้อีกไม่เคยสอนลูกสอนหลานเลยว่าต้องรักชาติรักแต่ปากรักชาติจนน้ำลายไหลแต่ใจแม่งเฉือนคอเขาแบบอยากเป็นจะตายแล้วนะ คือเหมือนอย่างอาจารย์เนี่ย คนฟังอ่ะคนฟังกับคนคนจับผิดมันมีใช่ไหม คนชั่วคนเลวคนสารเลวพวกนี้มันไม่พิจารณาหรอก มันหมั่นไส้มันก็เล่นงานเลย ที่จริงอ่ะพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเป็นเจ้าจริงๆไง เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ท่านไปออกผนวด อืม เป็นเจ้าจริงๆนะอืม แต่เขาเขาก็พูดถูกนะเพราะในโลกเนี้ยใช่ในโลกนี้ใหญ่ที่สุดคือพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าคือเป็นเจ้าจริงๆท่านไปไปออกบวชเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ลูกยังเล็กอยู่เลยหนีเจ้าชายพาหงไปนะอืม ใช่ไหมท่านก็เป็นเจ้าเจ้าจริงๆคนคนคอยฟังคอยอะไรมันคอย มีเยอะแยะไอ้พวกสารเลวพวกนี้มันคอยจ้อง อย่างมีคนเขาถามฉันว่าทักษิณไม่กลัวถามกลัวมา ทักษิณผิดไหมผิดอืม ถ้าทักษิณไม่ผิดดิ มันเล่นงานกูได้เลย นี่ทักษิณผิด เป็นกี่รอบถ้าเราเป็นนะสมมุตินะถ้าเราเป็นทักษิณนะ รอบนี้ได้เป็นใช่ไหมเราจะพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองให้มีชื่อเสียงนี่กลับมาแม่งเหี้ยอย่างเก่าอีก กลับมาก็เหี้ยอย่างเก่าอีก มันทำเพื่ออะไรวะนี่นี่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แสดงที่แกได้เป็นอีกนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเห็นความดีถ้าว่าไอ้แกคนอย่างแกถ้าแกเป็นคนไม่โกงนะถ้าทักษิณเป็นคนไม่โกงนะจะดีมากชาติไทยเราจะดีมากแต่ทักษิณเป็นคนโกง ถ้าทักษิณเป็นคนน่าจะคิดว่าเมื่อก่อนเราลำบากยากเย็นแค่ไหนก็จะหาได้แต่ละบาทไม่คิดเลยนะ ถ้าทักษิณเป็นคนไม่ขี้โกงนะป่านนี้ประเทศชาติเราเจริญรุ่งเรืองคนอย่างทักษิณถ้าทักษิณไม่โกงนะ ทักษิณเป็นคนดีมากเลย แต่มันมีโมหะนำหน้านะบางสภาพตามความเป็นจริงคือหลง หลงงมงายหลงอยากโน่นอยากนี่ แต่เสียดายเนาะมีทั้งโทสะมีทั้งโมหะทักษิณมีทั้งโทสะมีทั้งโมหะมีสารพัดอกุศลนำหน้าอีกคิดแค้นเจ้าคิดเจ้าแค้น รู้ไหมเอาแต่เรื่องเก่าๆเอาแต่อดีตที่มันผ่านมาแล้วนะปัจจุบันชาตินี่อดีตชาตินี่นี่ไหนที่มันผ่านมาแล้วเขาเรียกว่ามันเป็นอดีตชาติไปแล้ว ปัจจุบันชาติทักษิณไม่เคยคิดอะไรเลยคิดแต่เดียวความแค้นความแค้นปัจจุบันชาติทักษิณไม่เคยคิดเลยคิดซะว่าตอนนี้ลูกตัวเองเป็นนายก เราต้องทำให้ดีที่สุดตระกูลเราต้องรุ่งเรืองไม่คิดเลยคิดอย่างเดียวกูจะต้องแค้นกูจะต้องทำนู่นเขาเรียกว่าคนจิตจิตไม่ดี ถ้าทักษิณเป็นคนดีนะ ตอนนี้ได้เป็นนะลูกตัวเองได้เป็นนะคิดดูดิเบื้องบนเขาเอื้ออำนวยแกแค่ไหนเบื้องบนเขาช่วยแกแค่ไหนแสดงว่าแกต้องเป็นคนดีพอสมควรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงช่วยให้ลูกแกได้เป็น เข้าใจไหม แต่คนที่ที่ที่เลือกพวกแกเนี่ยคือคนพวกนั้นเป็นคนมั่วคนชั่ว คนอยากได้นู่นได้นี่อยากได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน เสียดายจังเสียดายทักษิณมากเลย เสียดายมากเลย อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วแต่ทำความดีไม่เป็นสิ่งครอบงำเพราะลูกน้องไม่ดีลูกน้องบางคนก็โอ้ยแม่งโอยนะรู้ว่าผิดก็ไม่สอนรู้ว่าเขาผิดก็ไม่สั่งไม่สอนไม่บอกไม่อะไรครับตามอตามไปทักษิณมีลูกน้องไม่ดี ทักษิณฟังไว้นะทักษิณมีลูกน้องไม่ดี ถ้าทักษิณมีลูกน้องดีนะ ถ้าลูกน้องดีจากทักษิณนะเขาจะออกจากทักษิณเลยเขาจะต้องเฮ้ยผู้ชายคนนี้ชั่วจริงๆนะไม่ต้องดูใครขอโทษนะคะขอดูจตุพรเด็ก เมื่อก่อนจตุพรนะรักแค่ไหนรักทักษิณนะตอนนี้เป็นไง และอีกคนนึงอ่ะที่เขาบอกไม่มีมันมีวันนี้พอพี่ให้แล้วเป็นไง เอ่อตำรวจคนนั้นอ่ะเห็นไหมทักษิณก็ยังไอ้นั่นเขาเลยเขาเรียกว่า เป็นคนอย่างคนอย่างทักษิณนะเป็นคนไม่มีความจริงใจให้ใครเลย ถ้าฉันเป็นทักษิณนะ ถ้าฉันเป็นนะฉันจะพัฒนาประเทศชาติใครที่เคยดูถูกเหยียดหยามเราจะฟื้นฟูตัวเองตอนนี้ลูกเราได้เป็นนะตระกูลเราต้องอยู่เหนือฟ้าเลยนะเหนือฟ้านี่คือเหนือทุกคนนะเหนือเหนือทุกคนเราต้องเอาตระกูลเราเนี่ยนะต้องมีชื่อเสียงให้ได้ให้ดีให้ได้ต้องเป็นคนดีอ่ะคือได้เป็นหลายรอบแล้วไงเข้าใจป่ะแต่นี่ยังเป็นเฮียยังเป็นเฮียไม่รู้จะพูดว่าไงเขาเรียกคนสารละเลว องค์พ่อบอกว่าพูดกับมันไปก็แค่นั้นคนมันเฮีย ถ้าแกเป็นคนดีนะ ถ้าคนดีสักนิดนะมีความดีสักนิดนะป่านนี้ลูกแกไม่บ้าบอบอนี่เอาอีเด็กบ้าบออะไรมาเนี่ยเด็กคนนี้ไม่มีวุฒิภาวะเฮียอะไรเลยเอามาปกครองชาติพวกเราก็ตามมันไปไอ้พวกนี้ก็ตามมันไปไม่มีใครติไม่มีใครเตือนไม่มีใครว่าคนที่อยู่รอบทักษิณตอนนี้นะเป็นคนเฮียนะโทษทักษิณไม่ได้ต้องโทษอีกคนที่แวดล้อมเขาด้วย คนที่แวดล้อมทักษิณเป็นคนไม่ดี ถ้าเป็นคนดีนะต้องเตือนนายครับไม่ดีนะตรงนั้นไม่ดี คนเรามันต้องฟังอะจิ้งจกทักมันยังยังฟังเลยใช่ไหมแต่ไอ้พวกที่อยู่รอบล้อมเขาเนี่ยนู่นดีครับนี่ดีครับกูเห็นมีตำรวจที่ตัวเดินเข้าเดินออกอยู่บ้านมันอะ สิ่งไหนดีต้องเตือน สิ่งไหนไม่ดีก็ต้องเตือน ไม่ใช่พวกมึงเอออตามเข้าไป พวกมึงช่วยกับทักษิณอีกเข้าใจปะ คนชั่วที่สุดคือพวกข้าราชการชั่วยิ่งกว่าทักษิณอีกเข้าใจไหมตบมือข้างเดียวไม่ดัง ถ้าทักษิณตบมือข้างเดียวไม่ดัง ถ้าพวกมึงไม่ไปยุ่งกับเขา นี่พวกมึงเหี้ยเอง พวกมึงสารเลว เพราะพวกมึงเป็นคนชั่ว ทักษิณตับมือตบมือข้างเดียวไม่ดัง ถ้าพวกข้าราชการแห่งซวยพวกนี้ไม่ไปเอออเขาพวกมึงเป็นคนชั่ว